สวัสดีครับผม จากกุ๊กเกษตรฮอร์โมนนะครับผม นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ว่าสิมาเป็นข้อแนะนำนะครับผม เป็นแนะนำพี่น้องเนาะ แล้วก็หาเทื่อได้ไปพิจารณา แล้วก็เอาไปเฮ็ดเบิ่ง สำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นมันนาของผมเข้า 3 เดือนแล้ว มันนานะครับผม มีแค่ 2 ไร่ ตรงนี้เป็น 2 ไร่ เป็นมันในนาที่เป็นดินทราย เป็นนาโคกจักหน่อยนะครับผม เป็นนาโคกจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าตรงนี้มันเริ่มคักหลาย เพราะหน้าฝนเร่งๆ เนี่ยมันสิเน่าไปหมดเลย ถ้าเฮ็ดมัน ก็ผมปลูกตอนต้นแบบต้นธันวาประมาณเนี้ย ประมาณปลายพฤศจิกาธันวาประมาณนี้เนาะ ก็ได้อยู่ ตอนนี้ก็เข้าแบบสิ 3 เดือน 3 เดือนที่ 4 เดือนแล้วพี่น้อง 3 เดือนกว่าๆ 3 เดือนนั่นล่ะนะครับผม ก็สิประมาณนี้ 3 เดือน ตอนนี้เดือนเมษานะครับผม ก็ 3 เดือนน้อยๆ 3 เดือนครึ่งประมาณนี้แล้วเนาะ ปลูกช่วงธันวาครับ ก็มาเบิ่งว่าการให้ปุ๋ยนะ นะครับผม ว่าอยากสิแนะนำพี่น้องว่าการให้ปุ๋ยเฮาควรสิให้กันแบบใดนะครับผม สำหรับผมเนี่ย มื้อนี้นี่ผมออกมาเบิ่งนะครับ แล้วก็เลยมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้อง แล้วก็ขอเป็นข้อแนะนำพี่น้องเบิ่งนะครับผมว่าเฮาควรที่สิออกไปเบิ่งมันสำปะหลังเฮาก่อนนะครับผมเนาะ สำหรับการที่เฮาสิให้ปุ๋ยเพื่ออิหยังครับ เพื่อที่สิให้เฮาบ่ได้เปลือง มันลดการเปลืองได้แบบใดเนาะ ก็คือว่าสมมุติว่าเฮามาเบิ่งมันสำปะหลังเฮาเนี่ย พี่น้องบางคนบอกว่าอายุถึง เฮ้ย 5 เดือนแล้ว 4 เดือนกว่าแล้ว 5 เดือนแล้ว สมควรที่จะให้ 0060 หรือเป็นสูตรระเบิดหัว แต่ว่าพี่น้องต้องเบิ่งมันของเจ้าของก่อนเด้ อันนี้ผมแนะนำเนาะ แนะนำว่าเฮาต้องเบิ่งมันเฮาก่อนว่า เฮ้ย มันเฮาต้นเป็นจั่งใด น้อยใหญ่ ใบเป็นจั่งใด ถ้าแม่นเฮาต้นยังส่ำนิ้วก้อยน้อยๆ อยู่เนี่ย ต้นเตี้ยๆ น้อยๆ เนี่ย แล้วเฮาไปให้ 0060 แฮ่งน็อกไปใหญ่เลยครับ มันสำปะหลังเฮาสิน็อกไปเลย เป็นต้น การขยายหัวมันสิบ่ไปได้ดี เฮาสิลงทุนใส่ปุ๋ยไปเสียเปล่าพี่น้องนะครับผม ถ้าแม่นแล้วเฮามาเบิ่งปุ๊บเนี่ย สมมุติว่าต้นมันยังน้อยอยู่เนี่ย เฮาก็มาเบิ่งว่า เฮาพิจารณาเบิ่งว่าสมควรที่สิให้ เฮ้ย เฮาสร้างต้นก่อน เฮาก็ไปเอาปุ๋ยสูตรที่มันมีต้น มีใบแล้วก็หัวนำ แบบสไตล์แบบ 20 20 20 หรือตัวที่มีตัวหน้า ตัวกลาง ตัวหลังพร้อมนะพี่น้อง เพื่อที่สร้างต้นสร้างใบ เพราะว่าต้นมันก็ต้องควบคู่ไปกับหัวพร้อมนะครับผม บ่แม่นว่าต้นน้อยแล้วหัวสิใหญ่ มันก็เป็นไปได้ยากอยู่นะครับผม เป็นไปได้ยากนะครับผม สำหรับนี่ผมมาแนะนำ ถ้าแม่นมันพี่น้องกำลัง สมมุติว่าแบบ 3 เดือน 2 เดือน 3 เดือนแล้วต้นใหญ่แล้ว เฉียงคอเฉียงหยังแล้ว ลำอวบใหญ่แล้ว นั่นล่ะคือเฮาเอาสูตรระเบิดหัวมาใส่ให้เขาเลยนะครับผม บ่ต้องไปสร้างต้นแล้ว ถ้าแม่นสร้าง 2-3 เดือนเนาะ สมควรที่สิระเบิดหัวแล้วก็คือต้นเขาใหญ่มาแล้วอะ นิ่งเรียบร้อยแล้ว คือเฮาต้องการอยู่ตรงนี้แล้ว จบแล้วเนี่ย ก็ไปใส่สูตรระเบิดหัวเลยนะครับผม แต่ว่าการระเบิดหัวเนี่ย ผมก็อยากที่แนะนำอย่างหนึ่งอยู่ว่าบ่อยากให้พี่น้องใส่ 0060 โดดนะครับผม ให้เฮาได้บำรุงมีตัวหน้าพร้อมจักหน่อย เพื่อที่จะให้มีสร้างต้นไปนำนะครับผม เพราะว่าต้นใหญ่หัวก็สิใหญ่นำนะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละนะครับผม สำหรับผม ตอนนี้ผมก็ออกมาเบิ่งแล้วโอเคแล้ว ผมตอนนี้นะ คือมันอายุ 3 เดือนที่ 4 ตีไป 4 เดือนเนี่ย ได้ส่ำนี้เนี่ย คือโอเคว่าลำก็อวบอยู่ แต่ว่าคือมันอายุมันได้แล้ว แต่ว่าผมยังบ่ได้ให้เป็นสูตรหัวนะครับผม เพราะว่าผมสิมาใส่ตัว 20 20 20 นะครับผม แล้วก็เป็นปุ๋ยหมัก สูตรสร้างใบสร้างต้นของผมนะครับผม เป็นปุ๋ยหมักเท่านั้นนะครับผม ก็สิประมาณนี้ล่ะ ผมสิมาให้สูตรนี้ก่อน ขนาดว่ามันตัวนี้ 4 เดือนสมควรที่สิให้ระเบิดหัวแล้วเด้พี่น้อง แต่ว่าผมมาเบิ่งแล้วมันยังบ่สมมาพาขวัญนะ เฮามีเวลาอยู่ เฮาให้ใบไปก่อน ให้ใบให้ต้น แล้วก็มีหัวน้อยๆ ดีก่อนนะพี่น้องเนาะ ให้ลำ ให้เขาอวบใหญ่ไปกว่านี้ก่อน สร้างความแข็งแรงให้ต้นกับใบก่อนนะพี่น้อง แล้วทีนี้หัวเดี๋ยวแป๊บเดียว ค่อยยังว่ากันไปอีกเทื่อนึงนะครับ นี่แหละผมก็สิให้ประมาณตัวนี้ ก็คลิปนี้ผมมาแนะนำพี่น้องนะครับ ในการแนะนำพี่น้องว่าการที่เฮาสิลงทุนให้ไปใส่ปุ๋ยให้มันสำปะหลังเนี่ย ควรที่สิออกมาเบิ่งก่อน มาเบิ่งมันก่อน บ่แม่นเบิ่งว่าตามอายุนะครับ มาเบิ่งมันเฮาว่าตอนนี้เขาต้องการอิหยัง ดินยังชุ่มยังเปียกอยู่บ่นะครับผม ว่าให้ได้บ่นะครับผม ตอนนี้ก็ให้ได้อย่างเดียวก็คือให้ทางใบ เพราะว่าดินมันบ่เปียก ให้ปุ๋ยเม็ดบ่ได้นะครับผม แต่ว่าผมก็สิใส่ปุ๋ยทางใบอย่างเดียวล่ะพี่น้อง ตอนเนี้ย ตัวเนี้ย แปลงนี้ผมให้ทางใบอย่างเดียว เพราะว่ามันเป็นมันนาเนาะ เฮาลงทุนหลายก็บ่ได้นะ ก็งบประมาณการบำรุงของผมอยู่ที่ 60 บาทตอนนี้นะครับผม รอบต่อไปนี่ผมก็สิมาให้ ก็อยู่ที่ประมาณเพิ่มไปอีก 20 บาท เพราะว่าผมตีไปไร่ละ 10 บาทนะครับผม สำหรับสูตรปุ๋ยของผมไร่ละ 10 บาทนะครับ เอาครับผม คลิปนี้ผมก็มาแนะนำนะครับผมพี่น้องก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีหยังหลาย ก็เว้ากันน่ะ เว้ากัน มาเว้าสารสุขทุกข์ดิบกัน แล้วก็มาแนะนำกัน แล้วไปพิจารณาใช้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม ผมก็ประมาณนี้ล่ะ บ่ได้ย่างพาเบิ่งพาหยังดอกเนาะพี่น้องเนาะ หัวเขาก็มีปกติพี่น้องบ่ต้องห่วง เขามีแล้วล่ะนะครับผม ส่วนเรื่องความใหญ่ความหยังเดี๋ยวค่อยยังว่ากัน เพราะว่าปีนี้มันเบิ่งความใหญ่ความมันเร่งบ่ได้พี่น้อง มันเร่งยากมากเลย เพราะว่ามันแล้ง มันสิเร่งให้หัวใหญ่มันเป็นไปได้ยากมาก นอกจากมันน้ำหยดเด้อ พอจั่งสิเร่งได้ เพราะดินมันบ่เปียก เฮาสิไปเร่งแบบใดมันก็เป็นไปได้ยาก เอาครับผม ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่าครับ ไว้เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ ถ้ามีอิหยังก็สอบถามแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้ครับผม ส่วนคลิปนี้จ่ากุ๊กเกษตรฮอร์โมนก็สวัสดีไปก่อนครับผม